โอเค จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ยามเช้าเช้าอีกแล้วนะจ้ากราบสวัสดีจ้ากราบสวัสดีงามงามยามเช้าๆเลยนะจ๊ะนะทุกคนจ้า อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยส่งลุดจ้ะพี่น้อง <laughs> อุ้ย <laughs> เอาขึ้นเอ็นจักหน่อยอุ้ยแต่ละคานกล่องนะจ๊ะเนาะ นี่เลยโอเคเห็นชัดเจนแล้วแม่นบ่จ๊ะ วันนี้มาทักทายนี่เบ้าหน้าอันสวยงามนะจ๊ะ นี่เลยนะจ๊ะนะบุ้ยปิดไฟก่อนจ้ะ <laughs> งามกับงามทั้งนี้นะจ๊ะเนาะตรงนี้บ่งามดอกจ้ะพี่น้องจ้ะงามก็คือบนหัวนี่นะจ๊ะงามหลายโพดโพเลยนะจ๊ะทุกคน ไปถอยมาโดดแล้วนะจ๊ะเนาะใส่ทานสองก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะถ้าบ่ใส่ทานกับบ่เหลี่ยมแมบแมบเนาะจ๊ะเนาะอืม จ๊ะเอ๋ <laughs> ไปตลาดตอนนี้ ถือ ถ้าไปตลาดหรือว่าไปจ่ายกับข้าวตอนนี้ก็ถือหมาไล่หยองไล่ฟัดไล่คุมนะจ๊ะเนาะ ไปเปิดไฟนะจ๊ะเนาะย่านเจ้าของจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะทุกคนมา สาวน้อยก็จะมานั่งเมาส์มอยแบบนี้ให้พ่อแม่พี่น้องทักทายแบบนี้ทุกเช้าเลยนะจ๊ะก่อนจะไปทำงานนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ไม่ได้ไปทำงานจ้ะพี่น้องจ้ะกับวันแดงวันหยุดหลายมื้อนะจ๊ะเนาะ ก่อนจะนั่ง เข้าชมเพื่อนๆนะจ๊ะเนาะสาวน้อยกับ ที่กินกาแฟอ่อนๆไปน้ำนะจ๊ะเนาะ <laughs> เห็นหน้าเจ้าของเลยอยากอายอยากอายจ้ะเคสจ้ะทุกคนจ๋าเว้าหลายกะยายห้างแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เมื่อวานนะจ๊ะเนาะที่บอกให้ฟังเป็นความ โง่จ้ะ คือคนโง่นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าเฮ็ดจังได๋ก็โง่คือเก่านะจ๊ะเนาะสาวละหน่อยนะจ๊ะเนาะยอมรับว่าเจ้าของอันบางเที่ยบางสิ่งบางอย่างก็ฉลาดน้อยหน่อยนะจ๊ะเนาะกินปลากินปลาหน่อยนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า เมื่อวานนั้น memory มันเต็มนะจ๊ะเนาะ ก็เกือบเต็มนะจ๊ะเนาะ memory เกือบเต็มนะจ๊ะเนาะกะสาวละหน่อยก็เลยอันนั้นล้างล้างเอาเมมกู้ memory คืนนะจ๊ะเนาะคืออันล้างซุปทิ้งล้างคลิปเก่าคลิปใหม่ออกนะจ๊ะเนาะ <laughs> ล้างออกหมดอีหลีจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่เหลือเลย เข้าไปสาวละหน่อยมีคลิปอยู่สองคลิปนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าที่ตัดต่อไว้แล้วเรียบร้อยว่าสิลงอันนั้นมือต่อๆไปนะจ๊ะเนาะล้างอีหลีจ้ะพี่น้อง <laughs> ออกหมดเลย <laughs> ส่งมานั่งตัวไหมนะจ๊ะเนาะโอ้ ทุกคนจ๋าสาวละหน่อยกะ จะเข้าไปซุ้มบ้านๆนะจ๊ะเนาะกะเดี๋ยวค่อยอันเฮาค่อยมานั่นทำใหม่นะจ๊ะเนาะ <laughs> อันฉาก subscribe เขียวๆนะจ๊ะเนาะอันเพิ่นเอิ้นหยังก็ subscribe ฉากฉากเขียวนะจ๊ะเนาะที่ว่าสาวละหน่อยไปโหลดมาโหลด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 มานะจ๊ะเนาะอันนั้นก็หายไปนำจ้ะพี่น้องต้องไปโหลดมาใหม่อีกนะจ๊ะเนาะเพลงอันหมอหลอกหมอลำสาวหมอลำเพลงพี่นี่หยังที่สาวละหน่อยไปโหลดมาแต่ก่อนนะจ๊ะเนาะก็ อันตรธานหายไปนำนะจ๊ะเนาะ <laughs> บ่เป็นหยังดอกจ้ะซุมื้อนี้เฮาโหลดได้ไหมเนาะจ๊ะเนาะโอเคจ้ะพี่น้องแต่ว่า คลิปที่ว่าสาวละน้อยตัดต่อไว้จากอันโปรแกรมมันค่ายอันค่ายมาสเตอร์เนาะจ้ะเนาะก็หายไปแต่ว่านั่นเอ่อต้นฉบับก็ยังอันอันตัว original ก็ยังอยู่บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสาวละน้อยก็มาตัดใหม่จ้ะพี่น้องจ้ะมานั่งตัดใหม่อีกเนาะจ้ะเนาะก็ไม่ไม่บ่บ่ซีเรียสเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ฟังโง่ของคนเนาะจ้ะเนาะ บางเทีมันก็โง่เว้าหลายก็อย่าห่างเฮามานั่น เขา ทำงานนั่งเมาม้อยเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่คอนไว้ว่าสิมามื้อนี้สาวแล้วนะก็เลย <laughs> แต่งตัวรับคนเข้าบ้านนะจ๊ะเนาะบ่แม่นหักเข้าบ้านจ้ะเพิ่นบ่ได้เข้ามานะจ๊ะบ่ให้เพิ่นเข้ามานะจ๊ะเนาะก็ จะรับจะรับเพิ่นนะจ๊ะเนาะให้เพิ่นนั่น ต้อนรับนะจ๊ะแต่งหน้าต้อนรับนะจ๊ะเนาะโอเคจ้ะ โอเคโอเคแล้วแล้วแล้วตอนนี้เราก็จะมายามเข้าไปยามอันช่องเพื่อนๆนะจ๊ะเนาะ ก็จังซี่นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าเพราะว่า <coughs> ให้เวลากับพี่ๆน้องๆนะจ๊ะเนาะกับเพื่อนๆนะจ๊ะเนาะเวลาอันวันไหนสาวละน้อยไม่ได้ทำงานก็คือเวลาบ่มีนะจ๊ะเนาะคือ <laughs> ไปเลยเวลาคือบ่มีคือทำงานอย่างเดียวนะจ๊ะเนาะช่วงนี้วันหยุดจ้ะพี่น้องจ๋าก็ที่ทำงานอีกเทื่อนึงก็คือวันที่สี่นะจ๊ะเนาะสี่เอ่อมกรานะจ๊ะเนาะก็ตอนนี้สาวละน้อยก็อันมีเวลานะจ๊ะเนาะก็สิลงคลิปหลายๆดูๆนะจ๊ะเนาะกับทุกคนหรือเพื่อนๆนะจ๊ะเนาะถ้าเขามานั่นเยี่ยมชมสาวละน้อยหลายๆคลิปไปสาวละน้อยก็จะไปอันย้อนหลังให้เนาะจ๊ะเนาะก็บ่ว่ากันเนาะจ๊ะเนาะก็ทนเบิ่งแหน่จักหน่อยเนาะจ๊ะเนาะช่วงนี้สาวละน้อยมีเวลาเนาะจ๊ะเนาะถ้าบ่มีเวลาก็อืมอาจจะบ่ได้ลงคลิปอีหยังมากมายเนาะจ๊ะเนาะก็สิมานั่งเม้ามอยยามมื้อเช้าแบบนี้เนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าก็โอเคกันเนาะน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 ะก็บ่ได้มาแต่งหน้านั่น ทุเรศแบบนี้นะจ๊ะเนาะก็ที่แต่งหน้าธรรมดานะจ๊ะเนาะก่อนที่ไปทำงานจ้ะช่วงนี้ก็เป็นบ้าๆบอๆนะจ๊ะเนาะเพราะอยู่เฮียนจ้ะพี่น้อง <laughs> ลงไปหาลีโอวังไหนลีโอตกใจนะจ๊ะเนาะโดดย่อยเลยจ้ะ <laughs> เห็นเบ้าหน้าอีแม่แล้วบ่ทำใจบ่ได้นะจ๊ะนะอืมโอเคจ้ะทุกคน บางเที่ยสาว เรือหน่อยกะ
Jag tycker det är så himla härligt att gå in här. Det känns äkta. Och
บางเที่ยสาวเรือหน่อยกะท่านได้เข้าไปหลังบ้านพี่ยูนะจ๊ะเนาะถ้าปกติจะไปตอบคอมเมนต์มันเพื่อนๆนะจ๊ะเนาะสาวเรือหน่อยก็จะเข้าไปอันนั้นอันหลังบ้านพี่ยูนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าแต่ตอนนี้ก็เขาเปิดขึ้นมาปุ๊บก็เห็นนั่นช่องเพื่อนนะจ๊ะเนาะก็กดเข้าไปก่อนนะจ๊ะเนาะก็ค่อยเข้าไปหลังบ้านที่หลังนะจ๊ะเนาะก็เป็นแบบนี้นะจ๊ะเนาะ <laughs> โอ้ยหัวเราะอืม กับบางบาง เพื่อนคนใดนะจ๊ะเนาะสาวเราน่ะก็บ่ทั่วถึงอีหลีนะจ๊ะเนาะบ่ทั่วถึงจ้ะพี่น้องจ๋ากะ ขอโทษขออภัยหลายๆเลยนะจ๊ะเนาะก็ไม่ทั่วถึงจริงๆเลยนะจ๊ะคนดีจ๋าไปบ่ฮอดจอดบ่ฮอดอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ กะผู้ใดเข้ามาบางเที่ยสาวเราหน่อยก็เข้าไปหาเพิ่น หลายๆครั้งหลายๆเทื่อนะจ๊ะเนาะจนว่าเพิ่นนั่นคือสิรำคาญนะจ๊ะเนาะจนบ่กลับมาหาเฮาอีกเลยนะจ๊ะเขาไปดูหลายมั้งจ้ะก็บ่ได้เพิ่นก็บ่ได้กลับมาหาเฮาก็ สาวเราหน่อยก็ ก็บ่เข้าไปอีกเนาะจ๊ะเนาะย้านเพิ่นรำคาญเฮาจ้ะก็ ให้เพิ่นให้เวลาส่วนตัวของเพิ่นเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะ <laughs> เอาที่ว่าอันซุ่มบ่รำคาญนี่แหละจ้ะ <laughs> มีหลายเซอร์เกินอันซุ่มบ่รำคาญสาวเหลือหน่อยเนาะจ๊ะเนาะเข้าไปชมปุ๊บเพิ่นก็เข้ามาชมเฮาปั๊บจังซี่เพิ่นบ่รำคาญเฮาเฮาก็บ่รำคาญเพิ่นเนาะจ๊ะเนาะก็มีหลายหลายบ้านเหลือเกินสาวเหลือหน่อยเข้าไปดูเนาะจ๊ะเนาะเข้าไป สองถึงสามเทื่อเนาะจ๊ะเนาะก็บ่ได้ตอบรับจากเพิ่นมากับสาวเหลือหน่อยก็คิดว่าเพิ่นอาจสิรำคาญเฮาเนาะจ๊ะเนาะก็บ่ได้ก็บ่ได้ซีเรียสเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าก็บ่ได้ซีเรียสคือสาวเหลือหน่อยก็ <laughs> บ่บ่เข้าไปอีกเลยจ้ะย้านเพิ่นด่าเอานะจ๊ะเนาะเอาว่ากวนเพิ่นเนาะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะทุกคน ยังไงละซองนี่โอเค กายแล้ว จับไป เนี่ย โดดไปแล้วจะโดดไปทำไม ตอนนี้ก็อยู่ในอันนั้นหน้าช่องปกตินะจ๊ะเนาะกับว่าท่านได้เข้าไปหลังบ้านจ้ะพี่น้องจ้ากับเห็นนั่นเพื่อนๆขึ้นมาซาแล้วก็เลยถือโอกาสเข้าไปปุ๊ๆก่อนนะจ๊ะเนาะคือ <laughs> ไปอัน ให้กำลังใจอัน เพิ่นก่อนนะจ๊ะเนาะก่อนที่เข้าหลังบ้านเฮานะจ๊ะเนาะมีเวลานะจ๊ะเนาะ ลงคลิปสลายคลิปซะเหลือเกินจ้ะพี่น้องจ้าซาลอยๆลงจังว่าบ่บ่แม่นหน่อยๆคลิปนะจ๊ะเมื่อวานนะโอ้บ่แม่นนั่นทุกคนตาเปียกตาแฉะหมดแล้วติจ้ะ <laughs> เบิ่งคลิปสาวเรือน้อย ซื้อแว่นตามาใส่ได้เด้อซื้อยาหยอดตามาใส่ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า อัน ตาเปียกตาแฉะกันหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เบิ่งคลิปสาวน้อยดูหลาย โอ้ยฟาดไปเคียงนึงจะมือเศร้าในฟาดไปเคียงนึงกับยาสูบสองตัวนะจ๊ะเนาะโอ้ยหัวเราบ่ยอมเศร้าเลยจ้ะทุกคนจ้ะบ่ว่ากันนะจ๊ะเนาะปลูกเองนะจ๊ะเนาะ เป็นขาวๆปลูกเอง กินเอง แซ่บเองหัวเราะเองนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ะ โอเคเพิ่นนี่เว้าพื้นสารมีก็เลยอั่นโดนพี่ยุปิดคอมเมนต์ก็ กด โดนโดนพี่ยุปิดปิดปิดอีหลีจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นนั่นเว้าพื้นสามีเพิ่นเนาะแล้วก็โดนพี่ยุปิดจ้ะ ปิดคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ จ้ะ เว้าพื้นสารมีก็โดนปิดคอมเมนต์ไปเลย สงสัยเว้าเรื่องบ่ดีนะจ๊ะนะก็เลยก็ถือ ปิดไปเลยจ้ะ ถ้าเราหน่อยเว้าอยู่นะจ๊ะเนาะเว้าเรื่องอันเว้าพื้นอันคอนไว้นะจ๊ะเนาะแต่หากเว้าเรื่องอันแบบนี้ในสาธารณะแบบนี้บ่เว้านะจ๊ะเนาะเพราะว่านั่นมันบ่ดีจ้ะที่เว้านัวหัวม่วนนะจ๊ะเนาะบ่ได้เว้าอันพื้นอันหยาบๆคล้ายๆนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะ <laughs> เวลาเข้าห้องน้ำนั่งทายกะ <laughs> นั่นล่ะจ้ะเว้าพื้น <laughs> ให้เจ้าของฟังนะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะทุกคนจ้ะเว้าหลายแก่ห่างนะจ๊ะเนาะ เบิ่งแค่สามนาทีผู้ใดที่โดดไปใส่ก็ไปโดดเนาะจ้ะเนาะสาวเหลือหน่อยบ่ <laughs> บ่แค่จ้ะพี่น้องจ้ะไปเบิ่งบ้านอื่นนะจ๊ะเนาะ จ้ะตอนนี้สาวเหลือหน่อยขึ้นไล่หลังเวทีแบบนี้สาวเหลือหน่อยก็อยากได้ชั่วโมงนะจ๊ะเนาะ <laughs> ใช่ล่ะ อันนี้ซาแล้วนะก็เข้าไปสองเทื่อนะจ๊ะเนาะกับเพิ่นบ่อน เพิ่นบ่ตอบเฮามาจ้ะ ไปตอบเฮามาเฮาก็บ่เข้าไปอีกก็จ้ะเนาะ ย้านเพิ่นรำคาญเฮา ไม่ว่ากันนะจ๊ะเนาะ <coughs> มีหลายช่องแล้วซะเหลือเกินเข้าไปทักทายเพิ่นนะจ๊ะเนาะให้กำลังใจ แต่เพิ่นก็ไม่กลับมาหานะจ๊ะเนาะ ไม่ว่ากันจ้า เพิ่นอาจจะบ่มีเวลา รำคาญเฮา นี่ โอเคกดออกไปเข้าหลังบ้านเฮาโลด เข้าหลังบ้านจ้ะ โอ้ย เอาไหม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  <coughs> เอาไหม อืม เอาไหม